ก็สำหรับคันนี้ Space Cab 1.9S กับสีขาว Siberian White นะคะ เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ อุปกรณ์ทำความสะอาดยังอยู่ด้านข้างอยู่เลย <laughs> ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ เพิ่งเสร็จเนาะ ก็เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะ รับชม detail รายละเอียดเดิมๆ รอบๆกับคันนี้กันก่อนนะคะ ตัวนี้เดิมๆของเขาเนี่ยราคาอยู่ที่ 610,000 บาทนะคะ detail ไฟหน้านะคะ จะเป็นในเรื่องของไฟหน้าหลอด multi-reflector นะคะ หรือไฟตราเพชรนั่นเองนะคะ ไฟเลี้ยวแยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างออกแบบเรียงเป็นแนวนอนรับกับในช่องของ สำหรับที่มีไว้สำหรับใส่ไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งเกรด S ยังไม่มีไฟตัดหมอก แต่ก็สามารถไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นั่นเองนะคะ ก็ เดิมๆอ่ะก็สวยอยู่นะประมาณนี้นะคะ กระจังหน้าก็เป็น double dimension สี two-tone นะคะ มีลักษณะเป็นสีดำ metallic ตัดกับสีเทา dark grey มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่นะคะ ผสมผสานกันกับช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วย สำหรับนะคะรุ่นนี้แบบเดิมๆแบบนี้นะคะตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ออกรถจ่าย0 บาทนะคะ หรือฟรีดาวน์ไปเลยค่างวดอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทนั่นเองนะคะ ก็ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็ inbox สอบถามปีใหม่ได้นะคะ ตัวนี้เดิมๆเลยนะคะ ก็จะเป็นล้อกระทะลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหมเป็นล้อกระทะนะคะจากโรงงานนะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นขอบ 15 นะคะ ในส่วนของล้อกระทะยางที่ได้จากโรงงานจะเป็นยาง Bridgestone นะคะซีรีส์ยาง อยู่ที่ 215/70 R15 นะคะสำหรับตัวนี้เนาะ เพิ่งทำความสะอาด เสร็จๆร้อนๆเลยนะคะ <laughs> ไฟเลี้ยวนะคะ รุ่นนี้ก็จะอยู่ด้านข้างนะคะ ซ้ายขวาโลโก้ Space Cab เป็นสติกเกอร์นะคะ มือจับรุ่นนี้จะเป็นสีดำนะคะ หรือดำด้านเนาะ แบบเดิมๆก็สวยนะคะ มาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้ในส่วนของไฟท้ายเป็นหลอด multi-reflector นะคะ แสงของเขาก็สว่างไสวก็ให้ความ ปลอดภัยกับผู้ขับขี่ได้ดีนะคะ ในระดับหนึ่งเนาะ ตัวนี้ค่ะโลโก้ DDI ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์อยู่นะคะ ด้านนี้ก็โลโก้ Isuzu D-Max นะคะ เป็นสติกเกอร์ มือจับด้านหลังรุ่นนี้จะเป็นสีดำออกดำด้านนะคะ กระบะท้ายออกแบบมาก็ให้ดูแบบมีมิตินะคะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลย ตัวนี้ค่ะเกรด S นะคะ ยังไม่มีกันชนท้ายมาให้ แต่ก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะคะสำหรับ ลูกค้าท่านนี้ค่ะ ก็ชอบแบบเดิมๆ ก็จัดแบบเดิมๆ แบบนี้ขี่เดิมๆ ก็สวยแล้วนะคะ ไม่ต้องเน้นอะไรมากเนาะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจนะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็ inbox หาปีใหม่เพิ่มเติมด้านล่างตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านในนิดนึงนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะ ใกล้ค่ำแล้ว กุญแจรุ่นนี้นะ เป็นกุญแจแบบเดิมๆแบบนี้นะคะ เปิดไปดูด้านในนิดนึงเนาะก็นี้ก็จะเป็นแบบที่พักแขนแบบ soft touch ค่ะหุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียม ปุ่มควบคุมต่างๆ ค่ะ ออกแบบมาใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียว ขวดใหญ่ๆไปเลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่ 2 ลูกนะคะ ซ้ายขวานะ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นขนาด 1 ดินค่ะ ใส่ CD USB MP3 ได้ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ของอเนกประสงค์นะคะ จะวางโทรศัพท์มือถือหรือวางอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์ manual นะคะ 3 จุดค่ะ ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ และน้ำยาแอร์นะคะ เกียร์ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ ก็ จับกระชับมือค่ะ ช่วงชักสั้นนะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือสอดดึงวงแหวนแบบนี้ดึงขึ้นดันไปด้านหน้า เข้าตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งเลยค่ะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ กับในส่วนของหัวเกียร์ตรงนี้นะ ถัดมาค่ะในส่วนของเบาะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ดีไซน์นะคะ สังเกตเลยค่ะในส่วนของปีกข้างสองข้างนะคะ ยังคงมีขนาดใหญ่เวลานั่งก็จะช่วยในเรื่องของการรับกับสรีระของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีการเย็บด้วยด้ายที่เป็นด้ายสีเทาเนาะเย็บด้วยความพิถีพิถันตลอดเส้นสายเลยนะคะ ไปดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะ หรือช่องแคบเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นพวก อุปกรณ์นะคะ ผ้าคลุมนะคะ แล้วก็ gift set ที่จะเอาไปมอบให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะ ก็สังเกตค่ะห้องโดยสารของอีซูซุเราพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียว ไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์ 1.9 ของเรานิดนึงนะคะ กับตัวนี้ Spacecab 1.9S นะคะ สำหรับรุ่นนี้เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์1,900ค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะคะ ก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยค่ะ เซ็นเซอร์เห็นไหมคะ ระบบเบรก ABS EBD BA ค่ะ ซึ่งก็มีในทุกรุ่นแหละนะคะ กับ All New Isuzu D-Max ปี 2020 ของเราขึ้นมานะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบาย